การทำบุญมันก็ที่คุยมามันจะมีเรื่องทาน เรื่องศีลเรื่องภาวนาใช่ไหมแม่ แต่แม่รู้ไหมว่ามันยังมีการทำความดี อีกหลายช่องทาง เขาเรียกว่าบุญกัลยาวัตถุ10แม่เคยได้ยินไหมบุญกัลยาวัตถุ10
คือสิได้ยินอยู่แต่ว่าบ่จำ
ก็บุญกัลยาวัตถุ10เนี่ยเขาเรียกเป็นที่ตั้งแห่งการทำความดีหรือการทำบุญมีทั้งหมด10อย่าง บางอย่าง เสียเงินอย่างเช่นการทำทานคือการสละทรัพย์ออกจากร่างกายเนาะ ออกจากตัวเราก็คือ สละทรัพย์เราต้องใช้เงิน ใช้ทรัพย์สิน ใช้วัตถุสิ่งของเพื่อเป็นทานทานคือการให้ อันดับแรกคือทานอันดับ2 2 ถึง 10เนี่ยไม่ได้ใช้ทรัพย์สินเลย เป็นการทำความดีเกิดจากการกระทำของเรา2ก็คือการรักษาศีลใช่ไหมแม่รักษาศีล5ศีล อุโบสถ ส่วนบุญกัลยาวัตถุ10แบบที่3ก็คือการภาวนา ภาวนาก็คือการทำสมาธิให้เราอยู่ในความตั้งมั่นอย่างนี้แหละ ส่วนอันที่4ก็คือการ อ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้ใหญ่ ต่อเพื่อนต่อ ก็คือให้เกียรติกับผู้ที่เป็นรุ่นน้องก็ได้อย่างนี้เขาเรียกว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นบุญตัวหนึ่ง เป็นการสร้างบุญตัวหนึ่งในบุญทั้ง10อย่าง ส่วนอันที่5ก็คือ การขวนขวายคือเราช่วยเหลือผู้อื่นในการทำงานเนี้ย ในการทำงานกิจที่ชอบ ที่มันเป็นคุณงามความดีอันนี้ก็ได้บุญ ส่วนอันที่6ก็ การแสดงธรรมเหมือนที่ผมแสดงธรรมเนี่ยก็คือได้บุญทำไมการแสดงธรรมถึงได้บุญก็เพราะว่า เราให้ปัญญากับผู้ฟังให้ผู้ฟังได้รู้ธรรมอันนี้มันก็เลยได้บุญ ส่วนอันที่7ก็คือ คนมาฟังธรรมก็ได้บุญ คนมาฟังธรรมก็ได้บุญเนาะแล้วก็ การที่เราทำความเห็นให้มันตรง ก็ได้บุญเช่นกัน ความเห็นที่มันตรงก็คือหมายถึงว่า เรารู้ว่าบุญบาปมีจริง ความดี ความไม่ดีหรืออกุศลกุศลกรรมมีจริง สวรรค์นรกมีจริงอันนี้คือการทำความเห็นตรงแล้วก็ได้รู้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยงอันนี้เราทำความเห็นตรงอันนี้เขาเรียกว่าการทำความเห็นให้มันตรงกับความเป็นจริงอย่างเงี้ยก็ถือว่าก็ได้บุญเหมือนกัน นะครับตรงนี้ แม่มีอะไรจะถามไหม
นี่บ่คือเห็นตัวใดนั่น ขอนิมนต์โลดแหล้วขะน้อย
แต่
แนวใดก็ดี
ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราคุ้นชินกับเรื่องการทำทานที่พระพุทธเจ้าบอกสังฆทานสังฆทานก็เป็นประมุขของทานทั้งหลาย มันมีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล ก็คือมีพี่น้องอยู่สองคน ชื่อว่านางภัททาและนางสุภัททา เขา นางภัททาเนี่ยเป็นพี่สาวเขาก็แต่งงานกับสามีเนาะแต่เขาเป็นหมันเขาก็เอาน้องเข้ามาอยู่ด้วย มันมีครั้งหนึ่ง คือคนที่เป็นพี่สาวเนี่ยก็สอนให้น้องทำบุญเพราะว่าคนเป็นพี่สาวเนี่ยเขาทำบุญทุกวันคือตักบาตรใส่บาตรทุกวัน แล้วก็ส่วนน้องสาวเนี่ยไม่เคยทำบุญเลยเขาก็สอนให้น้องสาวได้รู้จักการทำบุญ แล้ววันหนึ่ง เนี่ยน้องสาวเขาได้ไปนิมนต์พระเรวตะเถระ ซึ่งเป็นพระอรหันต์เนาะ มาใส่บาตรตอนนั้นพี่สาวก็ไม่ได้อยู่เนาะ น้องสาวเขาก็ทำบุญอย่างเงี้ยทำบุญใส่บาตร โดยพระเรวตะเนี่ยก็นิมนต์พระมาอีก7รูปรวมพระเรวตะเป็น8รูป ก็ได้ทำสังฆทาน ได้ถวายทานกับพระอรหันต์ทั้ง8รูป คราวนี้มันมีครั้งหนึ่งสองพี่น้องนี่ตายไปใช่ไหม คนที่เป็นพี่สาวเนี่ยไปเกิดอยู่ชั้นดาวดึงส์ เป็นบาทบริจาคำว่าบาทบริจาก็คือเป็นข้าทาส ของพระอินทร์ ส่วนน้องสาวเนี่ยชื่ออะไรนะสุภัททาก็ไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้น5สวรรค์ชั้นนิมมานรดี คราวนี้พอไปเกิดปุ๊บเขาก็เห็นทิพยสมบัติเห็นวิมานตัวเองใช่ไหม ว่าเฮ้ยเราเคยทำบุญอะไรก็คือทำบุญสังฆทานเคยถวายทานให้กับพระอรหันต์เคยทำสังฆทาน ก็เลยอยากรู้ว่าตอนเป็นมนุษย์เนี่ย ทำไมเขาถึงได้ทำสังฆทานมันก็มาจากว่าพี่สาวสอนให้ทำบุญ เขาก็เลยเพ่งพินิจไปดูว่าก็เห็นพี่สาวอยู่ชั้นดาวดึงส์ก็เลยลงมาพูดคุย ตอนแรกพี่สาวก็ไม่รู้ว่า ธิดาองค์นี้คือใคร ก็เลยถามไปถามมาก็บอกอ๋อตอนเป็นมนุษย์เนี่ย เคยเป็นพี่น้องกัน บอกเอาแล้วทำไมท่านถึงได้ไปอยู่สวรรค์ที่ชั้นสูงกว่าเรา อันนี้หมายถึงว่าพี่สาวถามน้องสาวนะ น้องสาวบอกอ๋อก็เพราะว่าเราเคย ทำสังฆทาน มันก็เลยได้บุญแล้วมีวิมานที่ใหญ่โตมีเป็นเทพธิดาเป็นเทพธิดาอยู่ชั้นสวรรค์ชั้น5นิมมารดี ถึงขั้นพี่สาวที่เป็นบาทวิจาอยู่ดาวดึงส์ก็ถึงท่านแบบอุทานขึ้นมาว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะขอทำสังฆทานตลอดชีวิต <laughs> นี่แหละก็เลยเป็นที่มาที่ไปของสังฆทานสังฆทานเป็นประมุขของทานทั้งหลาย นะครับตรงนี้ ถ้าเรายังเป็นมนุษย์อยู่เราก็ต้องทำบุญให้มันพร้อมทำทั้งทานรักษาศีลการเจริญภาวนา